สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เอาละครับหนึ่งคัน ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ครับ เอาไงดี ดึงครับ ยังไม่โดนเลย โอ้บอกค่อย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  เบาเบาเบา เออมาได้แล้วมาได้แล้ว ว้าว เลย มาได้แล้วครับ ปลาซ้ำปลาซ้ำ ใส่ดีได้เจ้าตกสาเด้ เลยเลย ปากน้องแก้วไม่งับครับ โอเค มันมันสั้นหน่อยหนึ่งครับแล้วก็ดินอาจารย์อ็อดเคลียร์ไปไหม ขึ้นมาได้ครับมาเอาคู่สาครับพี่น้อง มาเอาดินคู่สา ที่จริงเราจะเปิดรถดำลงล่างเลยครับแต่ว่ามันเปียกแห้ง ข้างล่างเปียกครับมาบ่ได้ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ครับ ก็เลยต้องหมุนรอบตัวเองแบบนี้ข้างล่าง เปียกเฉย ไม่งั้นไมโครได้อยู่บนนี่สบายเลยครับ ได้ไวหน่อย ย้ายหน้างานแล้วครับ ย้ายมาจากบ่อลอกนาแล้วมาแบบจวดจาดฟาดบึมเลยพี่น้อง มานี่ก็ ระยะทางไปเทก็ประมาณกิโลหนึ่งครับ น่าจะได้ ถึงหรือเปล่า บ่อดินเขา โอ้ถือว่าพอเลือกได้ครับ จากนี้ไปที่เทประมาณกิโลนึงครับ ก็ถือว่าไม่ไกลครับไม่ไกล ราคาดีด้วย สองร้อยแปดสิบครับสองร้อยห้าสิบ เต็มครับ อ่าป๋ามา มาครับถอยมา เมกา เจ็ด อี เสียอามครับ ถอยดีนะถอยไปดีตกสาเด้เจ้า เมื่อคืนก็อยู่เขาดาวด้วยกันครับนี่เฮ้ย เด็กกันเด็กน้ำกันเลยพี่น้อง ไมโครหมุนรอบตัวเลยครับ อิ หา องศาดีๆไม่ได้เลย ถ้าได้อยู่บนก็จะได้ไวครับ มองกลับรถกับพี่ครับต้องถอยเข้ามาครับกลับรถยาก ถอยหลังเข้ามาล่ะง่ายแล้ว เออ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 โอ้หมดหมดหมดตัวนี่ หมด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  อีกเมื่อกี้นึง อือ เต็ม เลย เอ้ยจานรถในรถไม่นี่จวดจวดเลยวะ ก็ถือว่าไวอยู่ครับ ประหยัดน้ำมันดี เอา เดี๋ยวมาเบิ่งรถจ้าบอยครับ คุณนายเฮาสิถอยเข้าไปในปล่องนี่ได้บ่ ตามกันเข้ามาสองคันเลยครับ โอ้ รถแกอ่อยมากแล้วครับ ปล่อยไฟมาไล่พ่น มาเลยมาเลย ย่านตกสากันครับนี่ รถห้างครับ ต้องยกสูงนิดหน่อยครับรถคันนี้ เพราะว่ามีคอก <coughs> น่าจะยังวิ่งมันวิ่งอ้อยอะไรอยู่ครับ ใส่ยากนิดนึงครับ เดี๋ยวมารอดูคุณนายแพน ถอยเขาได้บ่น้อเนาะ อื้อ โอ้มันก็จวดอยู่เด้ล่ะเนาะ นี่ครับต้องหมุนมาทางนี้บ้างทางนู้นบ้างครับ ทางไหนก็มีค่าเหมือนกันครับผม เพราะว่าต้องหมุนมาหอดอีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้ว เต็มครับ อืม โอ้อีกเมื่อกี้นึงครับ วิ่งใกล้ราคาดีครับทางนี้ เลย เดี๋ยวมาดูกันต่อไปครับผู้หญิงขับจะรอดหรือจะร่วงโอ้ ถอยให้แม่นๆเด้อเจ้าตกสาเด้ มาแล้วครับ โอ้เซียนครับเซียนครับนี่ มาครับมาครับเออตกปลาไหวเด้อ <laughs> บ่เปิดกระจกความเด้อเออ บ่เปิดกระจกครับเออ แจ๋วเนี่ย เขาคงสบาย เออ เขาทาอยู่จังสิ เนี่ย <laughs> โอ้จับจับจับ เนี่ย บ่เปิดกระจกเบิ่งเลยครับบ่ได้เปิดประตูเบิ่งพร้อมโอ้ฝีมือบ่ธรรมดาตัวนี้เจแพนนี่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทโอ้ ไม่ใช่เล่นๆนะพี่น้อง ดาวถ้าดาวแปดแสนก็ดาวเจ็ดแสนห้าแปดแสนก็จะส่งอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าๆครับ ถ้างานเดินกันดีแบบนี้ก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันอยู่ครับ อี เอ็ม เจ็ดพันชั่วโมงกว่าจะถึงเจ็ดพันนี่โอ้มันจะไม่ได้เงินคืนอยู่บ่ สองล้านเนาะ จะต้องดูงานเราด้วยนะครับอืมงานเขามีก็จังเสี่ยงเด้อพี่น้อง ทุกวันนี้การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงครับ ต้องเบิ่งหน้างานเขาดีๆเป็นตาไปเป็นตามาบ่ แล้วแต่เขตพื้นที่ครับใครยังบ้านเฮานี่บอกพี่น้องโอ้ ยากครับ งานก็จักสิได้มีเฮ็ดจักมือก็สิเบิด แย่งกันเฮ็ดราคาถูกพร้อมเอาเต็มครับ ไปเลยเจ๊ ถอยรถฝีมือปานผู้ชายวะ เดี๋ยวมาดูรถไฟ เมืองหนองบัวหน่อย รถตัวหล่อประจำทีมงานครับคันนี้ เสียน็อต คุณแผนเมืองหนองบัวเหมือนกันเจ้านี้ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน ไปบางไดใครไปบางหันคือว่าล่ะนี่ก็ได้ เอ้ยเสียน็อตนี่ ไหวไหว สำหรับใครที่ยังมองหารถขุดนะครับ SANY ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ราคาน่าลุ้นครับ น่าจะมีดาวเริ่มต้นตั้งแต่ <coughs> สองแสนสามแสนเลยละมั้งสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็บางคนมีบอกว่า อ่าไม่เคยมีหรอกครับ จองรถวันนี้ส่งพรุ่งนี้ก็ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับอืม ไม่มีก็ต้องมีครับอืม ไม่มีได้ยังไงนี่คันนี้ไปดูวันเดียวครับสมมุติอย่างไปดูวันนี้พรุ่งนี้เขาพร้อมส่งนะครับบางคนบอกว่าผม เคยมีมาสองคันสามคันแล้ว จอง ต้องรอทำเรื่องอย่างน้อยห้าถึงเจ็ดวัน ก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่า อ่าเป็นยังไงเนาะแต่คันนี้ครับไปดูวันเดียวครับ วันหลังพร้อมส่งเลย อย่างไปดูวันนี้พรุ่งนี้เขามาส่งเลยครับอืม ดาว ดาวเจ็ดแสนหาครับคันนี้ เชฟโบทดาวเจ็ดแสนหาครับ อาจจะ เป็นเพราะว่าวางดาวอ่าน้อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับคันนี้วางดาวเจ็ดแสนห้า ส่งสามหมื่นกว่าโว้ ไปไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับนี่ ออกรถมือสองยังออกยากเลยครับ อันนี้รถใหม่ป้ายแดงครับ ราคาสองล้านกว่าไปจองวันเดียวได้รถเลย เงืดขึ้นกันละ ไปกับพวกมันเคยพอละ อันไปมือเดียวได้รถเลยเนี่ยก็เห็นแต่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์กับจักรยานนั่นแล้ว แต่รถราคาสองล้านกว่าครับไปจองวันเดียวไปดูปุ๊บได้รถเลยนี่ข่อยกับพวกมันเคยเห็นนี่แหละ คันนี้แหละครับ โอ้จันปอครับนายพันประจำทีมงานเฮา ตอนแรกก็เห็นว่านัดประมาณ ถ้าไปจองก่อนปีใหม่ก็ประมาณหลังปีใหม่ประมาณวันที่หกวันที่เจ็ดถึงจะได้รับรถครับ เราก็ไปดูปุ๊บพรุ่งนี้ผมส่งให้เลยว่าซาน ก็พอดีเราต้องการรถเร็วๆเลยครับก็จัดไปครับพี่น้องเอาเลยครับคันนี้ คนอื่นอาจจะ ทำนานกว่านี้ทำเรื่องนานกว่านี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่คันนี้ได้ไวมากครับ ทำเรื่องได้รถไวมาก แล้วก็บางคนก็หลายคนเนาะที่บอกว่าทำไมไม่เอาอาร์มพิเศษมันต้องรอครับเราต้องการรถเร็วที่สุดครับเพราะว่า ไม่ได้ทำงานมาสองสามอาทิตย์ครับ มัวแต่วิ่งหารถสุดท้ายก็ได้รถใหม่ครับ ต้องรอแล้วก็ต้องเพิ่มเงินอีกประมาณหกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นครับได้อาร์มพิเศษ แต่ก็อ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วกันเนาะวันนี้ก็เป็นวันแรกของการทำงานนะครับ ช่วงบ่ายเนาะเออ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ